ไปวัดไปวา วันนี้น้องสโหนพาไปสักการะหลวงพ่อรักกับหลวงปู่พัด วัดโขดเขมาราม ตำบลบ้านข้อ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พื้นที่เดิมเป็นเกาะ เป็นดอน เป็นโขด หรือเนินดินน้ำท่วมไม่ถึง ต่อมาชาวบ้านจึงสร้างวัดขึ้นบริเวณดังกล่าว และตั้งชื่อว่าวัดโขดเขมาราม แปลว่า วัดโขดที่มีความหมายชื่นบานหรรษา สร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. 2400 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพ.ศ. 2415 วัดแห่งนี้เป็นแหล่งส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี และสร้างความสามัคคีของคนในชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านการแข่งขันเรือยาว มีเรือยาว 24 ฝีพาย ชื่อกาไว และเรือยาว 30 ฝีพาย ชื่อเขมิกา เรือยาวทั้งสองลำนี้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดี ในสนามแข่งขันเรือตามคุ้งน้ำต่างๆ เป็นอย่างมากค่ะ ปูชนียวัตถุสำคัญของวัดคือ หลวงพ่อรักเป็นพระพุทธรูปประธานในอุโบสถปางมารวิชัย หน้าตักกว้างประมาณ 30 นิ้ว ลงรักหุ้มศิลา สีดำไว้อีกชั้นหนึ่ง ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือกันเป็นอย่างมาก พระภิกษุของวัดโขดเขมาราม เป็นเกจิอาจารย์ก็คือหลวงปู่พัดหรือพระครูวินัยสุนทร อดีตเจ้าคณะอำเภอบางปะหันค่ะ